พระพลานามัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโดนกระแสนะคะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงรับการรักษาเป็นการเร่งด่วนในโรงพยาบาล โดยทรงมีปัญหาทางการหายพระทัย พระอาการโดยรวมยังทรงตัว ทั้งนี้ไม่มีรายละเอียดแน่ชัดว่าเกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือไม่ นี่คือส่วนหนึ่งของข่าวลือที่กระเพื่อมอย่างหนักในสังคมออนไลน์ ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา เกี่ยวกับพระพลานามัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในช่วงที่ประเทศไทยกำลังตกอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดหนักของเชื้อไวรัสโคโรนาอีกครั้ง หลายพื้นที่ในประเทศยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าสถานที่ใดๆ สามารถเกิดคลัสเตอร์การแพร่ระบาด ทำให้คนติดเชื้ออย่างรวดเร็วโดยไม่ทันตั้งตัว แน่นอนว่า ในฐานะพระประมุข ทุกสิ่งอย่างรายล้อมพระองค์ ล้วนเป็นสิ่งที่น่าสนใจและติดตาม ในแง่มุมของประชาชน โดยเฉพาะเรื่องพระพลานามัย ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยนี้ ถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่ในกระแสสังคม ไม่ว่าประชาชนฝั่งไหน ต่างให้ความสนใจทั้งสิ้น ทุกฝ่ายต่างรอคอยว่าจะมีข่าวหรือแถลงการใดๆ ออกมาอย่างเป็นทางการหรือไม่ Royal World Thailand ได้รับการติดต่อจากข้าราชการ จากหน่วยราชการในพระองค์ ว่าด้วยเรื่องกระแสข่าวดังกล่าว ได้รับคำตอบสั้นๆแบบกระชับว่า ทุกอย่างปกติ ทั้งในราชสำนักและโรงพยาบาลที่ถูกกล่าวถึงยังไม่มีการเคลื่อนไหวที่น่าตึงเครียดและผิดสังเกตทั้งสิ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งปีนี้จะทรงเจริญพระชนมพรรษา ปีที่ หกสิบเก้า ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ทรงถูกพูดถึงเกี่ยวกับพระพลานามัย ที่ดูอาจไม่ค่อยสู้ดีนัก ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา เนื่องด้วยมีหมายพระราชกิจติดต่อกันมานับสิบหมาย ชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยได้เห็นจากวิดีโอคลิปของประชาชนที่ถ่ายไว้ขณะรับเสด็จ รวมทั้งภาพจากการถ่ายทอดสด ทำให้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีสีพระพักตร์และการทรงพระองค์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก มีเซเล็กน้อยขณะทรงพระดำเนิน นับตั้งแต่นั้นมา จึงเริ่มมีการตั้งประเด็นเรื่องพระพลานามัยขึ้นมา โดยเฉพาะช่วงของการแพร่ระบาด ซึ่งทูลกระหม่อมทรงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ถึงการที่ทรงหละหลวมในการป้องกันการแพร่ระบาด อาทิ ไม่ทรงแสดงถึงการรักษาระยะห่างทางสังคมให้เป็นตัวอย่างแก่ประชาชน อีกทั้งแทบไม่ทรงหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะเป็นต้น แหล่งข่าวในราชสำนักได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพระพลานามัยว่า เบื้องต้นก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาเกี่ยวกับการหายพระทัยบางครั้งเท่านั้น แต่ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง และยังไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับโควิดแต่อย่างใด ในช่วงที่ทรงงดพระราชกิจเกือบทั้งเดือน ในช่วงการป้องกันการแพร่ระบาดนั้น ได้รับข้อมูลว่า ทรงมีการกำหนดการออกกำลังพระวรกายในช่วงเย็น พร้อมทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร ความคืบหน้าการปรับปรุงพื้นที่โครงการ โคกหนองนา ณ พระที่นั่งวิมานเมฆด้วย ในช่วงโควิดระบาดนี้ จึงนำมาซึ่งกระแสข่าวทางออนไลน์มากมาย ว่าทรงมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด หรืออาจทรงติดแล้ว อย่างไรก็ดี หลายฝ่ายเชื่อว่า หากมีพระอาการประชวรในระดับที่น่าเป็นห่วง สำนักพระราชวัง หรือหน่วยราชการในพระองค์ ย่อมต้องออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการให้ทราบโดยทั่วกันอยู่แล้ว หากทว่าขณะเดียวกัน ประชาชนจำนวนไม่น้อย ที่เชื่อว่า ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเผชิญกับกระแสและภาพลักษณ์ด้านลบมาตลอดอยู่แล้ว จึงทำให้เชื่อว่า ราชสำนักตั้งใจปิดข่าวเรื่องนี้สู่สาธารณะ ต่างจากพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆ แม้มีพระอาการประชวรเพียงเล็กน้อย ย่อมถูกป่าวประกาศจากทางราชสำนัก นอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวเกี่ยวกับการถวายฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งการแพร่ระบาดหนักภายในเขตที่ประทับเอง จนอาจนำไปสู่ดุสิตราชคลัสเตอร์ ข้าราชการในหน่วยราชการในพระองค์ได้ปฏิเสธ และไม่แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ราชสำนักมิได้มีหน้าที่ในการชี้แจงแถลงไขร้อยแปดพันเก้าข่าวลือ กระทั่งมีการชี้แจงแก้ข่าว หลังจากมีกระแสข่าว ห้ามประชาชนงดชูป้ายไฟ รับเสด็จ เมื่อช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา นับเป็นครั้งแรกที่มีการแก้ข่าวอย่างเป็นทางการ ในปัจจุบัน ราชสำนักมีการทำงานอย่างกระชับและรัดกุมมากขึ้น เพื่อรับมือสถานการณ์ต่างๆ และเพื่อให้การประกอบพระราชกรณียกิจเป็นไปอย่างราบรื่นด้วยดี